สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกๆคนเด้อเป็นจังไดน้อฮานอย รัฐบาลก็แตกเต็มตรงๆเนาะฮานอยก็แตกสี่รอบเลย ของวันที่สิบหกอะลาวก็ได้รูดอยู่ผู้ได้รูดก็ได้อยู่ฮานอยก็แตกสี่รอบเนาะแตกตรงๆรอบแรกก็คือ ของเฉพาะกิจมันตรงๆกับตัวนี้เนาะรอบแรกแตกไปแล้วอ่าเก้าหกอันวิ่งเก้ากับสี่ขันผู้ได้วิ่งก็ติดหมดเนาะเก้ากับสี่ติดได้นี่เด้อวิ่งกับเขาเก้ากับสี่เดี๋ยวรอบที่สองก็พิเศษก็วิ่งศูนย์ก็ติดเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เห็นเนาะมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งว่าขาดทุนเป็นขาดทุนหม่องใดปู่ขุนก็เงิดหลายอยู่เล่าวก็เล่าวก็ติดเล่าวก็ได้ฮานอยก็ได้สามสี่ได้สี่รอบอยู่มันขาดทุนหม่องใดมันไปขาดทุนตัวใดขาดทุนมาแตะเจ้าใดขาดทุนมาแตะสำนักใดสำนักปู่ขุนนี่บ่ขาดทุนนะขันมาจังสิอันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้ก็แตกหกเก้าอันนี้ก็แตกสิบหกปู่ขุนเงึดเงึดนี่ว่าขาดทุนมาว่าท่านรอบรุ่นแก่ไม่ขาดทุนมั่งใดโอ้ยคิดบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะผู้ขาดทุนนั่นบาดนี้ก็ วี ไอ พี ก็วิ่งวิ่งเก้าวิ่งหกก็กระแตกอีกคือเก้าเด้อนี่เด้อวิ่งกระติดหกเก้าห้าเก้าศูนย์ห้าบนหกสามล่างก็ได้คือเก้า เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นขาดทุนแต่ขาดหมองใดซั่นนี่ไว้รัฐบาลก็ศูนย์สามตรงๆบ่ได้กลับพร้อมเอามื้อนี้เป็นจังไดก็เรื่องของ เอฟ ซี เนาะเพิ่นคอมเมนต์ไปจังไดก็เรื่องของเพิ่นบ่ฮู้จักนำเพิ่นดอกเพิ่นสิคอมเมนต์เล่นหรือเพิ่นสิคอมเมนต์อีหลีก็บ่จักคันว่าขาดทุนมันก็ติดจุดน้อยอยู่ไปเอานำสำนักใดจังสิขาดทุนเอามาว่ากันแล้วแต่ดวงไผดวงมันดอกบางคนก็ว่าเห็นบ่ซื้อก็มีคนเฮามันบ่เชื่อกันปานใดดอกเนาะเบิ่งอยู่แต่แห่งบ่เชื่อบ่ซื้อเอาบัดนี้ฮานอยรอบต่อไปคือวันที่สิบเจ็ดนั่นสิเป็นตัวใดเขามาเบิ่งมาชมเด้อ เอฟ ซี เด้อเขามาเห็นมาเบิ่งมาชมพอแล้วก็จัดเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาฮานอย ยืนยันแล้วตัวใดก็ได้อ่ะเข้ามาเบิ่งมาชม ฮานอยวันที่สิบเจ็ดเนาะฮานอย เอาสีแดงดีกว่าจะเอาน้ำเงินขาดเอา ฮานอยวันที่สิบเจ็ดฮานอย น้อย น้อย สิบเจ็ด สิบเจ็ด กันยา กย หกห้า เฉพาะจิต พาะกิจ เฉพาะกิจ จับคู่ไปเลย วอลี่รอ เอฟซีสิถาเบิง จับคู่ สามสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสามสี่ห้า สี่ห้า แปดห้า แปดห้าเอ้า แปดห้า แปดห้า เก้าห้า หกห้า วิ่ง เข้ามาเบิ่งหลายๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ ไว้กระถึกดีแตกดีคนเบิ่งขึ้นหน่อยแท้ไปใช้เสมอเนาะ ไปเบิ่งหวยใหญ่บ่เบิ่งหวยใหญ่ก็แตกอยู่นี่แหละเนาะ เข้ามาเบิ่งหลายๆ เอฟ ซี ใหม่ บอกกันต่อๆกันไปเก้าวิ่งกะ เก้าห้า ให้กำลังใจปู่ขุน ผู้คุณก็เฮ็ดจะเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ก็เข้ามาเบิ่งหลายๆเด้อ มาเชียร์มาเชียร์ แม่นปานนี้ก็สิบ่เบิ่งก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเอาแล้วแต่ เอฟ ซี ล่ะไป ผู้เบิ่งก็มีผู้ คอมเมนต์ บ่ดีก็มีแล้วแต่ เฮาเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจ รับรองว่าบ่แพ้ผู้อื่น มาตรฐาน เอา วิ่งเด้อนี่เด้อวิ่ง ผู้ลางคนก็ว่าวิ่งตัวหนึ่งไปออกตัวหนึ่ง มันสิเกี่ยวกันหยังล่ะ ว่าแต่มันถูกอยู่ เห็นมันตรงกันเป๊ะๆก็บ่เป็นไปบ่ได้ละ ตัว ร่องก็สี่ห้ากลมเก้าห้า ร่องสี่ห้า ร่องสี่ห้าเอาพิเศษ จัดไปเลยเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา พิเศษ พิเศษ จับคู่ ศูนย์แปด ศูนย์แปด สองสาม สองสาม สามศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหนึ่ง สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด วิ่ง วิ่ง สี่ศูนย์ สามตัว สองสี่ศูนย์ สอง สี่ศูนย์ สองสี่ศูนย์เอากลมเด่น ดิ่งหน่อยเนาะสี่ศูนย์ กลมเด่น กับสี่ศูนย์ เบิ้งให้ ด่วนๆได้เด้อ เอฟ ซี เด้อให้ ผู้หนึ่งเบิ้งจัก ห้านาทีสิบนาทีขึ้นไปได้ให้ผู้คุณได้สมวงเร็วๆนะ บ่ทันได้สมวงบ่ทันได้หยังอยู่เดี๋ยวนี้ เปิดได้ได้กับบ่ทันได้ ตัวร่องกะ สามศูนย์ บ่ทันได้มีอิหยังเด้อ เอฟ ซี เอ้ยให้เห็นใจผู้คุณได้เด้อ ครับปลาทูแมวก็บ่ทันได้อยู่ เอฟ ซี ก็คือถือเด็กกันอยู่บุ อ่ะเบิ่งต่อไป มาจมแล้วจมแล้วก็ได้ซ้ำจมซื่อๆเบาตอบเบาเล่น เป็นอีหลีก็บ่ได้ ปกติ จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหก ห้าหก หกเจ็ด หกเจ็ด ก็วิ่ง วิ่ง หกหนึ่ง สามตัว ศูนย์ หกหนึ่ง เอามามาเบิ่งมาเบิ่ง มากดไลค์กดแชร์ให้หลายๆ แม่นๆปังๆจังสิสิว่าจังไดอีก เล่าก็บ่หลุดมื้อนี้เล่าก็ยังนั่นอยู่เอากลมเด่นก็หกหนึ่ง ร่องเด่น ปกติเนาะกลมเด่นหกหนึ่ง กลมเด่นหกหนึ่ง ร่องมันตัวใดน้อเอาตัวใดน้อร่องดีน้อ หนึ่งเจ็ดนี่ละเอาใกล้ๆกันนี่ละตัวร่อง วี ไอ พี เป็นจังได บัดที่ถามบัด ใกล้ที่จบ เกม เอฟ ซี ผู้โทรมาถามยามกลางเว้นถามรัฐบาล โทรมาถามหลายๆสายมันพากันได้บ่ คันได้ก็คอมเมนต์มาให้ฮู้จักได้เด้อ บัดรุ่นให้เบิ่งทางช่องสิบหกพารวย Channel เอาช่องผู้คนเอา คันบ่ได้ก็มาโทรมาบอก ยังเงียบหายไป บัดรุ่นถ้าโทรมาถาม หวยจ่อๆก็สิบอกอยู่ดอกคันอยู่เนิ่นๆว่าหาบ่เห็นบ่บอก คนต้องเทคโนโลยีมันต้องถึงทุกคนแล้วแม่นบ่ โทรมาถามก็ปู่บ่ได้ยอดไลค์ปู่ก็สิบ่บอกว่าตัวใดตัวใดให้เปิดเบิ่งเอาหาให้เห็นหาให้ได้ ผู้อื่นเขาเจ้าก็เห็นกันอยู่ ทั่วประเทศอยู่เมืองนอกก็เห็น แต่สิว่าบ่เห็น สิบ่บอกเด้อต่อไป โทร สารทุกข์สุขดิบอย่างอื่นได้อยู่ คันถามเลขจบ สิบอกเบิ่งทางช่องเอาอย่างเดียว บอก ก็สิโทรมาถามอย่างเดียวบ่ได้ไล่จักเที่ย ยอดก็บ่ขึ้นชั่วโมงก็บ่ไป หกเจ็ด หกเจ็ด ห้าหก ห้าหก ผู้ใดติดตามก็โทรมา ผู้ใดจะได้จังใดจังใดก็โทรมาบอก คอมเมนต์มาบอกในเด้อ เอาวิ่งตัวนี้เป็นว่าแหวนไปเลย วิ่ง เก้า หก นี่นี่ สามตัวก็มี แปดเก้าหก เก้าหก สามตัวแปดเก้าหก วิ่งกับเก้ากับหก เก้าหกบ่ทันได้ลงไปเนาะ ตัววิ่งบ่ทันได้ลง เอาไว้ใส่ดีเอาไว้นี้ดีกว่า อืม เอาตัวนี้น้ำเงินเขียนเลย อีกการถอดตัวแดงเข้ามานี่เด้อตัววิ่งเด้อนี่เด้อ วิ่งเก้าหก ตัวร่องกันหนึ่งหก บ่ท่าน เอาหมายเลขโทรศัพท์ลงดอกคนโทรมาถามดีผดคนบ่เบิ่ง บาดนี้ให้เบิ่ง สิบหกพารวย ให้เบิ่งซะเกิน บ่เบิ่ง บ่ได้ไล่เลยมีแต่โทรมาถาม พารวย โทรมาถามก็สิบอกเบิ่ง Channel ได้ยินเด้อบ่ในคลิปแล้วเด้อ เอฟ ซี เอ้ย โทรมา สิบอกเบิ่งใน YouTube เอาในคลิปเอา บ่ทันได้คลิปหยังบ่ทันได้ยอดไลค์หยังเลย อ่า พารวย Channel ปู่ขุน เอ้า เข้ามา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  มากดไลค์กดแชร์มาติดตาม เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ของวันที่สิบเจ็ดของวันที่สิบแปด เออของวันที่สิบแปดประสันถึงของวันที่สิบหก แตกไปแล้วของวันที่สิบเจ็ดมื้อนี้ สิเป็นจังไดมื้ออื่นก็เบิ่ง ติดตามกันต่อไปเด้อ ของวันที่สิบหก ปังๆแล้ว เข้าทุกหน่อย เอฟ ซี ผู้ใด ติดตามผู้ใด นั่นก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อ เอากำลังใจให้ผู้คนหลายๆกดไลค์กดแชร์เข้ามา กดติดตามเข้ามา อย่าโทรมาถามหลาย ให้เปิดเบิ่งช่องของ YouTube สิบหกพารวย Channel เอาเด้อบัดนี้เด้อ ก็ บ่ทันลงเลขเบอร์โทรศัพท์ดอกอ๋อคนถามดีโพดคนโทรมาพกคักโพด อ้าว เฉพาะกิจ จับคู่แล้ว วันที่สิบเจ็ดกันยายน หกห้านั่น สามสี่เจ็ดสาม สี่ห้าแปดห้าเก้าห้า หกห้าวิ่งเก้าห้า สามตัวศูนย์เก้าห้า กลมเด่น เก้าห้า ล่องสี่ห้า พิเศษ จับคู่ศูนย์แปด สองสามสามศูนย์สามหนึ่ง สี่ศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดเก้า วิ่ง ศูนย์สี่ สามตัวสองศูนย์สี่ กลมเด่นโอ้ยวิ่งสี่ศูนย์ กลมเด่นสองสี่ศูนย์ นี่สามตัวสองสี่ศูนย์กลมเด่นสี่ศูนย์ล่องสามศูนย์เว้าผิดเว้าถูกไปแล้วล่ะ จักเป็นจังไดหัวใจก็ได้ไปลองลองลอยลอยบ่ คือเลขก็คือบอกพี่น้องถืออยู่ อ้าวปกติ ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง ห้าหกหกเจ็ดวิ่ง หกหนึ่ง สามตัวหกศูนย์หกหนึ่ง กลมเด่นหกหนึ่งล่อง หนึ่งเจ็ด วี ไอ พี ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งหกสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกวิ่งเก้าหก สามตัวแปดเก้าหก กลมเด่นเก้าหก ล่องหนึ่งหก เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ เอฟ ซี เลยมีตอนนี้ละมื้อนี้ก็ได้ เอฟ ซี ทุกคนคือสิรวยกันอยู่ดอกผู้ว่าบ่ถือกับเป็นผู้เป็นน้ำดวงผู้นั้นเนาะ ไม่ถือผู้ว่าขาดทุนก็เป็นน้ำดวงผู้นั้น ดวงไผดวงมันอันมื้อนี้แข่งกันบ่ได้ อาจสิจัดไปคนละตัวเนาะแต่ไม่บอก ไม่ส่งให้ถืออยู่ ถือหมด เทิงไทยเทิงน้อยเทิงลาววิ่งก็ได้ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ เอฟ ซี ก็ผู้ใดโชคดีอิหยังก็มื้ออื่นหรือมื้อใดก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อเป็นจังไดก็ได้ บุคคลได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ให้บอกให้แจ้งมาแน่อย่าสินิ่งสิเฉย ถ้าเป็นคอมเมนต์มาบอกแน่ มัน ถือกันแล้วละคน ที่ถือกันทุกคู่ทุกคนทุกท่านนี่ดอกเพราะว่าโทรมาถามก็บอกจ้าๆไปอยู่ นอกจากสิบ่ซื้อ นอกจากท่านสิบ่มีดวง สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อ สุขสบายกันทุกทุกคู่ทุกคน สิลำลำรวยๆกันอยู่ดอกตี้เนาะทั้ง ข้อห้าน้อยข้อ รัฐบาลข้อลาว ไผก็สมประสงค์กันทุกคนอยู่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ล่ะสวัสดี